มื่อนี้ก็ฟาโล ฝึกฟาโลขายยูคา พอฟาโล มีการเฮียนมีการยูคาขายดอกคน เป็นสบายบ่ฟาโล ตัดยูคาขาย <laughs> อาหมวยเอ้ยอยากกินไอติมมันต้องมายกยูคาซอยสีฟ้าอันบ่เนี่ย เป็นวงกระเป๋า ตรงหางมันก่อนเด้อ
อุ้ยดื้อ
วาง อุ๊บ
โอ้ต้นใหญ่อยู่ตัวนี้ ว่ามันสิต้นน้อยๆแหมเลี้ยวไปพอตัดลงมาแล้วใหญ่
นี่ฟัด เอาอันบักใหญ่ๆ
อ่า
ใส่มันจะไหลครับ ฮะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวนี่
เอาอันใหญ่มาก่อน ใหญ่มาก่อน
ฮะ ได้ค่ะได้ค่ะไปค่ะเราจะไปหาย่ากันจะเอาไม้ยูคาไปหาย่าเหรอ
มาอีกเดินอีกฟ้าเดินมาอีกเออซอยบัด เอาบางใหญ่มากเพราะว่าใหญ่ขึ้น มันขึ้นยากเลยเพราะมันสูงแล้ว
นี่สองสาม
เราโยกก่อนเราโยกก่อนมึงหามึงสอบเขาที่หลัง
ไป
อ่านี่คลิปนี้ก็ซ่อมไอ้ การโอ้ยเอาหัวมันหัวมัน คลิปนี้ซ่อมการเป็นไอ้กรรมกร
<laughs> ซ้อมไปนอกบ่ฟ้า คลิปซ้อมไปนอกดินี่
หมุนหางให้นะ
คลิปซ้อมไป ขุดทองที่เมืองนอก
ปล่อยเลย โอ้ย
โอ้แข็งแรงป่านนี้ก็บ่มีปัญหาแล้วเนาะฟ้า
หัวดูด้วยนี่ ไอ้
ยังมีเวลาดีป่า
<laughs>
จะคว้างไว้เห็นไหมกันเนี่ย
เฮ้ยฟาโลมันแข็งแรงตัวนี่ขนาดมันจ่อยๆกล้ามฟาโลโชว์กลางดูฟาโลโชว์กลางเด้อ
เฮ้ย ธรรมดาเลย
ปล่อยโย่ตายเพื่อยังไง ต้องการความอบอบอุ่นจากโลกออนไลน์
เอาบายบายไป
บ่ โหยหาความรักความผูกพันนะ
คอยมาเบิ่งผลงานว่าสิได้จักบาทเด้อ
<laughs> ฟาโลบายบายนะฟาโล <laughs>
เอามวยปิดคลิปพอ
เอาไว้บายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปขายกันค่ะ